I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกตามเคยนะครับวันนี้ผมจะมาประกาศผู้โชคดีนะเออ ประกาศผู้โชคดีที่จะได้รหัสนี้ไปนะครับผมกับการที่ไปเม้นคลิปไปที่แล้วนะครับผมจะสุ่มมาวันนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ผมจะมีการแจกรหัสอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไลค์แชร์ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพจผมด้วยแล้วกันนะฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับผมเพื่อบางครั้งอาอาจจะ อัปโหลดข่าวสารบางอย่างนะหรือว่าอาจจะมีมีมอะไรลงบ้างนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเออ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปทำดาบแชงครูดให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมก็ แต่ยังไม่ได้ดาบนะเออ ก็เดี๋ยวผมจะไป <coughs> ทำทุกอย่างไว้เกี่ยวกับดาบเชงคูดให้นะครับผมแล้วก็ไปตีเชงคูดเอาเองนะตีเชงคูดเพื่อรับดาบหน่อยนะครับผม ก็ไปเลยครับไปที่เกาะ jungle กันเลยดีกว่านะครับผม บินไปไม่ได้มีใครกวน ก็คนไหนที่รอไม่ได้หรือว่า ไม่เคยได้แล้วไม่เคยได้เลยนะ ก็ ถ้าผมถูกใจหรือว่ายังไงเนี่ยผมจะ ส่งรหัสให้แบบเฉยๆเลยนะเออ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็แล้วถ้าสมมติว่าใครอยาก ฟาร์มอะไรหรือว่าอยากได้อะไร อยากให้ผมช่วยหรือว่า อยากจะจ้างผมก็ได้นะครับเพื่อโอเคหลุดแม่งเดี๋ยวตัดไปเลยครับก็เรากลับมาเรียบร้อย กับ โทษทีครับก็เรากลับกันมาอีกแล้วนะเออก็เมื่อกี้เราพูดถึงว่าถ้าใครอยากให้ผมจากจ้างผมทำอะไรหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ โอนโดเนทมาได้นะจริงๆ จริงๆนะฮะผมก็เล่นนะครับแต่ถ้าโอนให้จริงๆผมก็เอานะเออ ก็ใครอยากจะหาของอะไรแบบนี้นะครับผมก็ อ่ะ ฝากมาได้นะครับผมผมอาจจะเอารหัสมาทำคลิปไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะอ่าบาร์กี้กันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อจะไปทำส่วนสุดท้ายของดาบแชงนะ ส่วนไม่สุดท้ายหรอกยังสุดท้ายคือต้องตีแชงนะเออ ก็คลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะกันนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ก็ <coughs> เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามถึง สองพัน ซับสไครบ์ นะครับผมจะให้เลือกระหว่างโมจิกับผลเสียงนะว่าจะเอารหัสไหนมาแจกก่อนนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้เลือกนะครับถ้าถึง สองพัน นะเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะให้ลงให้เลือกนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็เรามาที่สติ๊กแมนใช่ป่ะ ตัชมาก็กดไปนะครับผมคุยคุยคุยไปนะเรียบร้อยครับผมแล้วเราก็เดินทางไปที่เกาะเหล็ก มีบาร์กี้อยู่ตีบาร์กี้แป๊บนึงนะ เรา quest ไปตายซะบาร์กี้ <coughs> โดนพิษน้อยจัง ก็ไปเลยนะครับ ไปเลย ไปเลยครับผม ไปที่เกาะเล็กๆทางเกาะ ลาวานะ ที่มันตั้งอยู่กับคันกลางนะครับผม ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะ อย่างสบายใจนะครับ ใครที่ไม่ไม่ทำดาบเชงคูดทีหรือว่ามาดูทีหลังก็มีคลิปหลักอยู่นะครับผม ไปดูได้นะครับผม นี่เราก็ถึงแล้วนะครับ เลยด้วยนะครับทางเข้านะ เอาจริงๆตอนอัดผมอัดตอนแสงมันเยอะนะครับ ผมเลยหาไม่เจอมันรูเข้า แล้วก็เราจะสู้กับตัวนี้ไปนะครับผม <coughs> เราจะสู้กับตัวนี้ไปนะ damage เราเบาไปหน่อยไหม เออ ไปกันดีกว่า ก็เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็จะกลับไปคุยกับไอ้คนที่บักกี้เมื่อกี้ ที่เกาะบักกี้เมื่อกี้นะครับผม ก็กลับไปเลยครับผม คลิปนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะ เออ จะไม่ตัดแล้วกัน ก็ขอให้ดูคลิปไปจบนะครับผม พอท้ายคลิปมันจะเป็นการประกาศผู้โชคดีนะ อืม ประกาศผู้โชคดีนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม เออ มาถึงแล้วนะ เรามาถึงแล้วนะ แล้วก็กลับไปคุยกับเขานะ กดพูดคุยแล้วก็เรียบร้อยครับผม เราได้ key มาแล้วนะ เราจะเอา key นี้ไปเปิดที่ใต้สมผลที่เกาะอ่า jungle นะ เกาะต้นไม้อะ เกาะลิงอะ ก็เดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมสั่งไมค์มาแล้วนะครับผม สั่งไมค์สมาร์ทโฟนนะครับผม ไว้สำหรับอัดเสียงนะ อาจจะเสียงรบกวนอาจจะลดน้อยลงนะครับผมก็อาจจะรอประมาณ สามสี่ วันเลยนะสำหรับไมค์นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอ สองพัน sub นะ เออ ผมขอแค่ สองพัน sub นะ สองพัน กว่าก็ได้นะ ผมจะมาแจกรหัสนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ เออ อยาก อยากดังอะ ไม่ใช่ <laughs> อยากมีผู้ติดตามเยอะๆ <coughs> โทษทีครับ ป่วยอยู่นะ ยังไม่หายนะ เป็นโรคไอเรื้อรังนะฮะ จริงๆ เรียบร้อยนะครับ ช่องกุญแจเปิดแล้วนะ แตะไปนะครับผม แตะไปนี่นะครับผม ได้แค่ตีเชงคูดเราก็จะได้ดาบมาแล้วนะ เออ แต่ตอนนี้ไม่มีแชงนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปป่วนคนเล่นไมค์กันก่อนเนี่ย ตายไหมอะ ไม่ตายด้วย เล่นไมค์เนี่ย ตายเรียบร้อยหนึ่งสองแล้ว ตายสองตัวแล้ว มีอีกเปล่า สามไหม โอ้ย โดน damage โดน damage เอ้ย จะตายไหมนะ ตาย ตายสิ ตายเรียบร้อย <laughs> สามคน เวลน้อย โอ้ เด็กแว่นอะ มีเด็กแว่นด้วยอ่ะ ผมสุ่มผลได้ผลยางนะ แต่ผมมีแล้วนะ เออ โอ้ เด็กแว่นอะ โอ้โห เสียงรถดังแว่นเลยเนี่ย กดวางไปเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูคลิป เอ้ย ไม่ใช่ไปดูคลิป เดี๋ยวไปดูบอสลิงกันก่อนเลย ก่อนจะปิดคลิป แล้วเอ้ยไม่ใช่ปิดคลิป ก่อนจะไปสุ่มผู้ติดตามนะ เออก็ไม่มีนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปถึงตอนที่ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับบาย
แล้วเราก็มาอยู่หน้าสุ่มกันแล้วนะครับผมนี่นะครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการนะครับผม เอาปัดไปหาอะไรวะเนี่ย เออก็มี ยี่สิบสาม คนนะ เดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเลยดีกว่านะครับผม เออ กดสุ่มไปคลาส อืม ได้ใครครับเนี่ย ได้ แซด จี จี เอฟ อะครับ ก็น้องคนนี้ที่ชื่อช่อง YouTube นี้นะฮะ ทักพี่มาด้วยแล้วกันนะครับ บาย